สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเปิดเผยว่ารัฐบาลอเมริกันได้ตั้งข้อหาชาวอิหร่านที่เชื่อมโยงกับแผนที่ต้องสงสัยว่ามาจากกองทัพอิหร่านในความพยายามสังหารว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะโดยในแถลงการของกระทรวงยุติธรรมระบุว่าชายที่ชื่อฟาฮาด ชาเครีซึ่งได้รับคำสั่งจากหน่วยทหาร IRGC ของอิหร่านระบุกับเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายว่าเขาถูกมอบหมายให้วางแผนสังหารทรัมป์เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะกระทรวงระบุว่าชาเครีทำงานให้กับ IRGC อาศัยอยู่ที่กรุงเตหะรานโดยเขาอพยพมาสหรัฐตั้งแต่เด็กก่อนจะถูกเนรเทศออกไปราวๆ 16 ปีก่อนหลังถูกตัดสินว่ามีความผิดจากคดีปล้นและต้องติดคุกในสหรัฐตามรายงานของรอยเตอร์สเจ้าหน้าที่กล่าวว่าชาเครียังคงรักษาสายสัมพันธ์กับเครือข่ายอาชญากรที่ได้รับมอบหมายให้ทำงานต่างๆโดยรัฐบาลเตหะรานเช่นการสอดแนมและวางแผนสังหารขณะที่ถูกสอบสวนชาเครีกล่าวกับเจ้าหน้าที่ว่าเมื่อเดือนกันยายน IRGC สั่งให้เขายุติภารกิจอื่นๆที่ทำอยู่และต้องวางแผนให้เสร็จภายใน 7 วันเพื่อที่จะสอดแนมและปลิดชีพทรัมป์ตามรายงานของ AP ซึ่งอ้างอิงเอกสารของคดีที่ถูกเปิดผนึกที่ศาลในแมนฮัตตันเจ้าหน้าที่อ้างอิงคำพูดของชาเครีที่ระบุว่าเราใช้เงินมากไปและเงินไม่ใช่ประเด็นนอกจากนี้เขายังบอกกับเจ้าหน้าที่สืบสวนว่าถ้าไม่สามารถวางแผนสำเร็จภายใน 7 วันก็สามารถรอไปหลังเลือกตั้งก่อนเพราะเชื่อว่าทรัมป์น่าจะแพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐและน่าจะถูกสังหารได้ง่ายกว่าหากสถานการณ์ออกมาเช่นนั้นค่ะ ต่อกันที่การแต่งตั้งผู้หญิงเป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวคนแรกในประวัติศาสตร์ของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะที่เมื่อวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นโดนัลด์ทรัมป์ได้เคาะชื่อแรกของโผทีมงานสำหรับรัฐบาลใหม่โดยการประกาศชื่อซูซี่ ไวลส์ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวโดยจะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำงานในตำแหน่งนี้ค่ะไวลส์เป็นผู้จัดการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของทรัมป์ในครั้งนี้และเป็นที่ยอมรับในวงกว้างทั้งจากวงนอกและวงในของว่าที่ผู้นำคนใหม่ว่าอยู่เบื้องหลังการหาเสียงที่มีประสิทธิภาพและช่วยทำให้แคมเปญหาเสียงของทรัมป์มีระบบระเบียบมากขึ้น ที่ผ่านมาเธอพยายามเลี่ยงการตกเป็นจุดสนใจเคยแม้กระทั่งปฏิเสธไมโครโฟนในงานเฉลิมฉลองชัยชนะของทรัมป์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา นอกจากนี้ก็ปฏิเสธตำแหน่งอย่างเป็นทางการในฐานะผู้จัดการแคมเปญหาเสียง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทรัมป์มีประวัติการปลดและเปลี่ยนอยู่บ่อยครั้ง การแต่งตั้งไวลส์ถือเป็นการตัดสินใจเรื่องสำคัญเรื่องแรกของทรัมป์ที่หลังจากนี้จะต้องฟอร์มทีมงานบริหารรัฐบาลกลางให้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ถึงแม้ไวลส์จะไม่ใช่คนแรกๆที่จะนึกถึงเมื่อพูดถึงประสบการณ์การบริหารรัฐบาลกลาง แต่สิ่งที่เธอมีคือสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับทรัมป์และสามารถทำในสิ่งที่น้อยคนจะทำได้ ก็คือสามารถช่วยแนะนำให้ทรัมป์ควบคุมอารมณ์ของตัวเองในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ ซูซี่เป็นคนเข้มแข็ง ฉลาด สร้างสรรค์ และเป็นที่ชื่นชมและเคารพนับถือกันทั่วโลก ซูซี่จะทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยต่อไป เพื่อทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ซูซี่เป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐ ตามที่ทรัมป์ระบุค่ะโดยแม้ว่าจะหลีกเลี่ยงบทบาทสาธารณะ แต่ก็มีอำนาจอยู่เบื้องหลัง โดยมีการได้รับแต่งตั้งให้เป็น CEO ของ Save America PAC ของทรัมป์ในปี 2021 และกลายมาเป็นผู้นำในแคมเปญหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ทันทีที่เขาประกาศว่าจะลงสมัครในปีนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ฝากฝั่งยุโรปกันบ้างค่ะ ที่ประเทศในสหภาพยุโรปนอกยูโรโซน เตรียมพร้อมรับระบบการเงินใหม่ที่ใช้ทองคำเป็นมาตรฐาน โดยปรับสมดุลทุนสำรองทองคำให้เท่ากับค่าเฉลี่ยของยูโรโซนที่4% ของ GDP หลังจากนายคอนราด ราชคอฟสกี้ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังโปแลนด์เปิดเผยว่านี่จะเป็นมาตรฐานทองคำใหม่สำหรับยูโรโซนทั้งหมดในอนาคตอันใกล้ นับตั้งแต่ปี 2561 ประเทศยุโรปตะวันออกเร่งสะสมทองคำอย่างมีนัยสำคัญ โปแลนด์เพิ่ม 317 ตัน หรือคิดเป็นร้อยละ 208 ฮังการีเพิ่ม 107 ตัน คิดเป็นร้อยละ 3,376 และเช็กเพิ่ม 32 ตัน คิดเป็นร้อยละ 141 โดยเช็กประกาศเป้าหมาย 100 ตัน ส่วนโปแลนด์ตั้งเป้า 600 ตัน เพื่อให้สอดคล้องกับสัดส่วนทองคำต่อ GDP ของยูโรโซนสำหรับแผนการนี้มีมาตั้งแต่ทศวรรษที่ 1990 เมื่อธนาคารกลางเนเธอร์แลนด์ขายทองคำ 400 ตันให้จีนผ่าน BIS ตามมาด้วยข้อตกลง CBGA ในปี 2542 ที่ 15 ประเทศยุโรปร่วมประสานการขายทองคำ 2,000 ตันใน 5 ปี เพื่อกระจายการถือครองให้สมดุลทั่วโลกค่ะขณะที่ธนาคารกลางทั่วยุโรปส่งสัญญาณสนับสนุนทองคำ ธนาคารกลางอิตาลีระบุว่าทองคำเป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงที่ดีเยี่ยม ขณะที่เนเธอร์แลนด์เรียกว่าเป็นสมอแห่งความเชื่อมั่น ฝรั่งเศสมองเป็นแหล่งเก็บมูลค่าสูงสุด และเยอรมนีถือเป็นรากฐานเสถียรภาพของระบบการเงินโลกสำหรับทองคำค่ะ มากันที่เจ้าหน้าที่ของรัสเซียกันบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดมิทรี เมดเวเดฟ รองประธานสภาความมั่นคงรัสเซียและอดีตประธานาธิบดีรัสเซีย รวมถึงเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียคนปัจจุบัน ได้ออกมาเตือนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถึงการยกเลิกสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งขันมากขึ้น พร้อมส่งสัญญาณเตือนเกี่ยวกับเสถียรภาพของดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยทั้งสองคนชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงในเสถียรภาพทางการเงินและการเปลี่ยนแปลงในการค้าโลกที่ปัจจุบันประเทศบริกส์กำลังผลักดันระบบการชำระเงินใหม่เพื่อต้านภัยคุกคามจากการล่มสลายของดอลลาร์สหรัฐซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตลาดทั่วโลก เมดเวเดฟเตือนถึงปัญหาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจากการล่มสลายของดอลลาร์สหรัฐว่าฟองสบู่จะแตกไม่ช้าก็เร็วโดยจะเป็นการระเบิดที่อันตรายมากซึ่งอาจสร้างสถานการณ์ที่เลวร้ายมากสำหรับทุกคนเขามองเห็นความเสี่ยงพร้อมๆกับสังเกตเห็นความกังวลร่วมกันว่าถึงแม้จะไม่มีใครสนใจการล่มสลายของดอลลาร์แม้แต่รัสเซียเองก็ไม่สนใจแต่สิ่งนี้จะนำมาซึ่งความหายนะให้กับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศขณะเดียวกัน ลาฟรอฟในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียก็ระบุว่าเขาไม่เห็นอำนาจของอนาคตของอำนาจเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะโดยดอลลาร์ซึ่งได้รับการโฆษณาให้เห็นว่าเป็นสินทรัพย์ร่วมกันของมวลมนุษยชาติมานานหลายทศวรรษกลายเป็นอาวุธแห่งการกดขี่และลงโทษคู่แข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์และผู้ฝ่าฝืนกฎโดยลาฟรอฟเชื่อว่าการละเมิดนี้หมายความว่าเงินดอลลาร์ได้เขียนคำสั่งประหารชีวิตให้กับเงินดอลลาร์เองในฐานะสกุลเงินสำรองของโลกพร้อมกับกล่าวว่าประเทศตะวันตกการกระทำของพวกเขาเองเป็นตัวเร่งกระบวนการเลิกใช้เงินดอลลาร์ที่กำลังดำเนินอยู่ทั่วโลกค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่เรื่องหุ้นค่ะที่ณสิ้นปี 2023 ที่ผ่านมาบริษัทที่จดทะเบียนในสหรัฐคิดเป็น59%ของมูลค่าตลาดหุ้นทั่วโลกมูลค่านี้ส่วนใหญ่อยู่ในดัชนี S&P 500 ซึ่งประกอบด้วยบริษัทจดทะเบียนที่ใหญ่ที่สุด 500 แห่งในประเทศค่ะ ขณะที่บริษัทที่มีมูลค่านับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเกือบทั้งหมดของโลกอยู่ใน S&P 500 ไม่ว่าจะเป็น Apple, Nvidia, Microsoft, Alphabet, Amazon หรือ Meta หรือที่รู้จักกันในนามของ Magnificent Seven S&P 500 มีสัดส่วน51%ของมูลค่าตลาดรวมทั่วโลกส่วนที่เหลือของตลาดหุ้นสหรัฐมีส่วน8%ค่ะตลาดหุ้นของประเทศที่พัฒนาแล้วมีสัดส่วน30%ของ Market Cap ทั่วโลกตามมาด้วยตลาดเกิดใหม่ที่ไม่รวมจีน8%ส่วนตลาดหุ้นจีนมีสัดส่วน3%ค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ